หนึ่งสองสาม ไปไปไปหน่อย ขออีกทีสาม
รามาธิบดีนะครับได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการแข่งขันต่อ
งานฝ่ายกีฬาภายในคณะ ขอเป็นผู้แทน
ก็ยามาพี่ มามาที่ใหญ่รับประกัน วิทยาศาสตร์ ขอบคุณนะคะ สนามกีฬา
เวชศาสตร์เขตร้อนว่าไงครับ ได้ไหมครับ
ออกนอกเขตครับผม
กรรมการบอกว่าคนรับออกนอกเขตนะครับ
ออกนอกเขตครับผม
ไม่ได้
เหมือนไม่เหนื่อยนะครับ
ครับผม
แต่เหนื่อยมาก
ครับ น้องกีครับดูด้วยสายตา
เราจะคิดสิ่งใดความฝันใดจะกลายเป็นจริงโดเรมอนแมวน้อยไม่เคยกระวิ่งทำทุกสิ่งได้ดังฝัน
เร็วเลยนะครับใครจะ play safe ก็ได้หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน เปลี่ยนตัวได้นะเปลี่ยนตัวได้ใครถ้าเกิดคีบไม่ได้คิดว่าคีบไม่ได้เปลี่ยนได้เลย
เอาเอาไว้สิบก่อนก็ได้ค่ะ เพราะเขาให้แม็กซ์สุดสิบ
แต่งงานเถอะนะ อย่ามัวแต่มองกัน เสียใจไปยกมาบ้านไม่ต้องการก็กินตะวันเลยนะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน นั่นไม่ถูกไว้เจ็บ นั่นไม่ถูกไว้เจ็บ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
พร้อมนะครับนักกีฬาพร้อมนะครับยืนหลังเส้นนะครับห้านาทีนะครับ
ขนมจีนแม่วันลาคู่กับน้ำยาพระอภัย ถั่วงอกเขาว่าคน
รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปลี เยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง ก็ลานานครั้งจึงเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจล้นปลี พูดคุยกันทั้งวัน แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นมีคู่ขวัญเป็นเงาก็ก็ไม่อาย ใจต้องเจ็บปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเพียงกลบรอยเศร้ามอง
รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว
ลองตัวตัวเมียเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการห้องเกี่ยว ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอเจอเธอเข้า ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วย ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แล้วใจก็เธอดื้อจากนี้ผู้หญิงที่ใกล้เธอคนนี้ยิ่งอยู่ใจเธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเพียงเพลงให้ใจ เพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในคลอของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาและเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในคลอของเราจากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับหัวโจกโรคเขตร้อนให้เธอคนเดียว
ดูตารางคะแนนได้นะครับผม
หลังจากพิธีมอบ
ท่านปากเขตร้อนครับ
นี่โอ้โหเรียกว่าห้าส่วนงานเลยนะครับใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
มีโอกาสได้หมดครับผม
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
นาทีนึงครับนาทีนึงผ่าน
ไม่แน่ครับ
ต้องเร่งมือแล้วเร่งมือแล้ว
สามนาทีครับสามนาทีเหลือกี่นาทีครับน้องพี
สองนาทีครับ
เหลืออีกสองนาทีครับผม คณะคณะเภสัชครับขอเชิญที่ท่านอันดับสามได้เลยนะครับคณะเภสัชทีมที่สามจ๊าบจ๊าบ ทีมที่สี่สุด
ครับหนึ่งสองสาม
เป็นภาพการรวมกันที่สวยงามมากครับของพี่น้องมหิดล พญาไทนะครับใน
หัวใจหัวใจหน่อยมา
ป้ายคณะของท่านนะครับ ป้ายคณะนะครับรบกวนนำมาคืนที่หน้าเวทีด้วยนะครับ ขอความตัวแทนส่วนงานนำป้ายคณะนะครับมาคืนที่หน้าเวทีด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าภาพครั้งที่สิบสี่ต้องใช้ต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเรือนอายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว นักแจ๋วเสียจนหน้า เจ็บ แม่มะพร้าวเนื้อตันเขาเอ่ยว่ามันเอามาตอน สี่สิบห้า โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบดูสิยังสวยขอเสียงห้าสิบหน่อย โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเรือนอายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วเสียตา นักแจ๋วเสียจนหน้าเจ็บ กินแม่มะพร้าวเนื้อตันเขาเอ่ยว่ามันเอามาตอนสามสิบห้า โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบดูสิยังสวยยี่สิบยี่สิบดูสิยังสวย เจ็ด ดูสิยังสวย